สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับ ชาวราศีมังกรเป็นราศีที่สิบของปีโหราศาสตร์และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของราศีมังกรก็คือแพะ ชาวราศีมังกรเป็นคนที่ควบคุมตัวเองได้ดี ซื่อตรงและเป็นนักปฏิบัติด้วยความที่ดาวเสาร์เป็นดาวประจำราศีผู้คนที่เกิดในราศีนี้จึงมีวินัยในตนเองและทำงานหนักมากพวกเขาเป็นคนที่มีประสิทธิภาพและทุ่มเทให้กับความสำเร็จชาวราศีมังกรมีความเป็นมืออาชีพพร้อมทั้งสามารถรักษาคุณค่าดั้งเดิมไว้ได้ชาวราศีมังกรเป็นนักปฏิบัตินะครับและเป็นจักรราศีที่ขึ้นชื่อว่ามีความจริงจังมากที่สุดเป็นราศีที่รักอิสระซึ่งสามารถสร้างความก้าวหน้าได้ทั้งระดับบุคคลและในระดับธุรกิจนะครับ
สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ วันนี้อาจารย์ก็มีโอกาสได้มาทำคลิปนะครับเปิดไพ่ทำนายดวงให้แก่ชาวราศีมังกรในช่วงของวันที่ สิบห้า เมษายนไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนี้นะครับเราจะมาดูกันว่า ในเรื่องของการงานการเงินในเรื่องของสุขภาพของชาวราศีมังกรจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับก่อนจะเข้าไปรับฟังอาจารย์ก็ต้องขอเกริ่นไว้เหมือนเช่นทุกคลิปที่ผ่านมานะครับว่าการทำนายทายทักแบบนี้เป็นการทำนายโดยรวมนะครับไม่ใช่เจาะจงดวงของท่านใดท่านหนึ่งดังนั้นแล้วอาจจะมีตรงกับบางท่านแล้วก็ไม่ตรงกับบางท่านนะครับขอให้รับฟังขอให้เก็บแต่พลังงานดีๆเก็บแต่สิ่งดีๆกลับไปนะครับ ชาวมังกรนะครับหลายๆท่านนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับการงานถือว่ายังไม่ค่อยเป็นระบบระเบียบเท่าไหร่นะครับแต่หลังจากวันที่ท่านได้เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ผลการทำนายดวงชะตานะ ช่วงนี้นะครับตัวท่านเองนะมีความมุ่งมั่นมีความตั้งอกตั้งใจถือได้ว่ามีความจริงจังถึงขั้นมากที่สุดนะครับที่อยากจะพัฒนาการทำงานของของตัวเองให้มันดีขึ้นโดยเฉพาะหากในที่ผ่านๆมานะครับหลายๆท่านนะครับไม่ค่อยได้ใส่ใจกับการทำงานมากเท่าไหร่และช่วงนี้ขอให้ท่านนะครับปรับสมดุลร่างกายนะครับทำใจให้สงบลดละเรื่องส่วนตัวเรื่องอะไรที่ไม่จำเป็นเช่นออกไปเที่ยวออกไปดื่มออกไป พบปะเขาเรียกว่าสังสรรค์ปาร์ตี้อะไรให้ให้งดก่อนนะครับทำใจให้สงบแล้วจะคิดงานออกนะครับแล้วสิ่งที่ตั้งใจอยากจะทำเกี่ยวกับการงานนะครับมันจะประสบความสำเร็จผลงานมันก็จะมีให้เห็นออกมาได้แบบเด่นชัดขึ้นนะครับชาวมังกร ทีนี้เรามาต่อกันในเรื่องของการเงินนะครับการเงินในช่วงครึ่งเดือนหลังของเมษายนนี้ชาวราศีมังกรนะครับถือได้ว่าเป็นช่วงที่มีความมุ่งมั่นและต้องการอนาคตที่มั่นคงขึ้นเป็นอย่างมากนะครับหากที่ผ่านมานะชาวมังกรหลายๆท่านเนี่ยเคยจับจ่ายเคยใช้เงินตามสบายใจนะครับในช่วงนี้จะใช้จะจ่ายอะไรนะครับก็จะเริ่มมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับอนาคตของตนเองคือไม่อยากให้ตัวเองลำบากไม่อยากให้การเงินมันต้องขัดสนอีกแล้วเพราะฉะนั้นต่อไปนี้จะใช้เงินอะไรคุณชาวมังกรนะค่อนข้างจะมีความเขาเรียกว่าพิถีพิถันคิด เป็นแบบให้มันออกมาว่าควรจะใช้หรือไม่ใช้นะครับในช่วงนี้ แถมในช่วงนี้นะครับก็มีความคิดที่อยากจะลงทุนนะครับเอาเงินที่มีนี้ต่อยอดทำให้มันเป็นเงินก้อนเป็น เขาเรียกว่าต่อยอดให้มันเป็นกอบเป็นกำขึ้นมาผลสรุปคือชาวมังกรที่ผ่านมาเคยทำตัวหลวมนะครับเกี่ยวกับการเงินแต่ช่วงนี้ต่อไปนะมีความคิดที่อยากจะร่ำรวยขึ้นที่อยากจะพัฒนาตัวเองขึ้นเรียกได้ว่าอยากจะหนีจากความลำบากนั่นเองนะครับ และสำหรับคนที่ทำงานประจำช่วงนี้ก็จะเริ่มประหยัดขึ้นกว่าแต่ก่อนแล้วนะครับและมีความต้องการที่จะหาเงินให้ได้มากขึ้นนอกจากงานประจำบางท่านนะครับที่มีมีงานประจำก็มีความคิดที่อยากจะทำธุรกิจ เพิ่มอยากจะหารายได้เสริมอยากจะทำงานเพิ่มเพื่อที่อยากจะสร้างฐานะตัวเองให้มันมั่นคงกว่านี้นะครับชาวมังกร และสำหรับ ชาวมังกรที่ทำธุรกิจส่วนตัวที่เป็นเจ้าของร้านค้าหรืออะไรต่างๆนะครับในช่วงนี้คำแนะนำนะครับขอให้วางแผนจัดงบการเงินในองค์กรใหม่นะครับตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นออกเขาเรียกว่าปฏิรูปการเงินใหม่นะครับแล้วจะทำให้มีเงินเก็บมากขึ้นนะครับจะทำให้มีโอกาสที่จะขยับขยายธุรกิจในอนาคตที่ก็จะมีเข้ามานะครับถ้าท่านได้เริ่มจัดการในเรื่องของการเงินตรงนี้แล้วก็จะเริ่มมองเห็นช่องทางอันไหนควรอุดอันไหนควรเติมนะครับและความเจริญก็จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาต่อกันในเรื่องของโชคลาภนะครับโชคลาภชาวมังกรในช่วงนี้นะในใจลึกๆหลายๆท่านนะครับมุ่งหวังที่จะเสี่ยงนะครับซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่นะครับอยากรวยทางรัฐ ตามพื้นดวงแล้วช่วงนี้ยังไม่ควร เขาเรียกว่าเล่นในด้านนี้นะครับชาวมังกรดวงท่านจะขึ้นดวงท่านจะโชคดีก็จริงนะครับแต่ขอให้หลีกเลี่ยงในการ เขาเรียกว่าซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ก่อนในเดือนนี้นะครับให้เอาเวลามาตั้งอกตั้งใจใส่ใจในเรื่องของการงานใส่ใจในเรื่องของการวางแผนก่อนนะครับแล้วจะทำให้การเงินในอนาคตนี่มันจะอู้ฟู่ขึ้นเองนะครับ และสุดท้ายอาจารย์ก็จะมาต่อในเรื่องของสุขภาพของชาวราศีมังกรนะ ชาวราศีมังกรในช่วงนี้นะครับ ในเรื่องของสุขภาพนี่ถือว่าไม่ได้แย่นะครับ แต่สิ่งที่ควรปรับปรุงคือปรับร่างกายตัวเองให้สมดุลนะครับ ทำงานและก็พักผ่อนให้เพียงพอ เพราะว่าดูเหมือนว่าในช่วงนี้ชาวมังกรจะทำงานหนักมากๆนะครับ อาจจะทำให้เวลาของการพักผ่อนมันไม่เพียงพอ สุขภาพเราอาจจะแย่ได้ในอนาคตนะครับเอาละครับนี่ก็คือภาพรวมนะครับ ดวงการงานการเงินนะครับ สุขภาพของชาวราศีมังกรให้ผลตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบห้า เมษายน จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ หากชาวมังกรท่านใดฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ รู้สึกว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปด้วยนะครับ เพื่อให้ชาวราศีเดียวกับท่านได้มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ของท่านนะครับ ถ้าเขาฟังแล้วเขาได้รับคำแนะนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตตัวเองจนเกิดผลประโยชน์เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ มันก็จะได้เกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกัน สุดท้ายก่อนจากอาจารย์ขออวยพรให้ทุกๆท่านนะครับ จงมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ โชคดีปีใหม่นะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดั่งใจปรารถนานะครับ โชคดีนะครับ ชาวมังกร สวัสดีครับ